ขอเสียงปรบมือหน่อยจ้า พบกับพระเอกดารารับเชิญคืนนี้ พระเอกกฤษฎาบารมีนะครับ สมบทบาทการแสดงเป็นอะไรก็ขอให้เป็นกำลังใจกันให้จบในท้องเรื่องนะ ช่วงนี้ชมบทบาทการไล่รำจากพระเอกกฤษฎาบารมี สนใจติดต่อลิเกศรรักเพชรวิเชียรก็ ติดต่อเซตแต่เนิ่นๆนะครับ คิวการแสดงก็ ยังมีวันว่างอยู่ ขอบคุณพี่น้องแฟนเก่าแฟนใหม่ แฟนคลับ FC ทุกท่าน ที่เมตตาลิเกคนจนผลงานสนุก ศรรักเพชรวิเชียรนะครับ เอาขอเสียงปรบมือหน่อยเร็ว พบกับน้องตั้นนะ วันนี้ก็เดินทางมาช่วย นะ ชมการไล่รำจากน้องเติ้ลนะ โอ้โหเป็นไงอ่อนช้อยเนี่ย อดีตเขาคือพระเอกเก่า เอาพระเอกฉลองอีกแล้ว ขันทอง
นี่
เอานี่มันลิเกโคราชเด้นี่เหรอเอา
อันนี้ยาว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 เดิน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 เอ้ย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 เฮ้ยลิเกก็แม่นหมอลำบักห้ามึง
เอ้ย
นี่เตียงหรือกระไดเมนทำไมสูงขนาดนี้เนี่ย
มึงเห็นเป็นกะโหลกทองเติ้ล ขอบคุณนะแม่โอ๊ยทำไมคนดูมากเนี่ย
ให้ช่วย เนรมิต ผมกฤษดา
อุ้ยขนลุกเลยว่ะ
เสียงดีเหรอ
ปวดขี้เลย
ปะโถ
ก็ตดซะก่อนจะได้ดีขึ้น
ทำไมเสียงหวานขนาดเนี้ยอุ้ยตายแล้ว
เสียงดีเสียงดีไม่เหมือนนิสัย
ช่วย เนรมิต ผมกฤษณา ด้วยความศรัทธา ทั่วแดน ช่วยกันผนึก เป็น ปึกแผ่น ขอเพีย แฟนๆเป็นปลื้ม มีเพียงความดี ไม่ ตรีจิต ที่ท่าน มาติด กันตรึม
ทำไมดูลิเกเหมือนลูกหนี้ธกสเถอะ ทำไมนั่งข้ามกูข้ามมึงขนาดนั้น คิด คนไหน
แฟนผมคนไหนมองไปทำไมถึงไม่เห็นหน้า หรือแฟนผมไม่มาใช่ไหมน้องมา ลองไงต่อวะเราได้แค่นี้
ไม่เห็น มอง หายไปเถอะแม่โอ้ขอบคุณมาก
ครับ ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณดอนโนออนด้วยนะครับที่มีรางวัลน้ำใจมอบให้
ครับขอบคุณนะครับผมไม่ต้องการได้นะครับผมจ้างไอ้บุญเชิดมาคล้องมันก็หายไปไหน
นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ
แม่งชื่อมันไปครบได้มันอะบุญเชิด
ครับ ขอบคุณมากนะที่ มีรางวัลมอบให้
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับรางวัลนี้ก็งวดชนงวดนะครับผม
ยังไงอ่ะ
ขอบคุณครับสำหรับรางวัลนะครับ
ครับ
ครับ
งวดหน้าอย่าลืมนะครับ
ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามพระเอกกฤษฎาบารมีนะครับ
เชื่อไหมว่าตอนแรกมาไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้
เป็นไงเติ้ลตื่นตาตื่นใจไหม
จำได้ไหมตอนช่วงโควิดระบาด
เป็นยังไงหนู
ตอนที่โควิดระบาดผมเชื่อเลยว่าคนแถวนี้ยังไงโควิดก็ไม่ค่อยเป็นกัน
เอ้าทำไมหนูลูก
โควิดเข้าไม่ค่อยถึง
เอา โอ้ คน
เพราะว่าก่อนจะถึงโควิดต้องหลงก่อน 3-4 รอบ
โอ้ยไม่ใช่ดอกเติ้ล
ขนาดกูเปิด GPS มากูยังหลงเลยคิดดู
โอ้ยนายเอ้ยไปเชื่อ GPS พี่น้องชาวไม่ต้องกลัวดอกชาวสูงเนินเขาไม่เป็นโควิด
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าคนเราจะกินเหล้าพยายามกินเหล้ากันเยอะๆกินเหล้าแล้วเชื้อแอลกอฮอล์มันจะขาดเชื้อโควิด
จริงเหรอ
แม่ผมไม่กินมา3
ดี
ปีแล้วไม่ติดโควิดเลยนะ
อ้าวแล้วเป็นไรอ่ะ
ติดเหล้าครับผม แม่งแพงกว่าโควิดอีก
แต่
ทีแรกก็เดินดีๆนะไปฉีดวัคซีนไข้ไงทุกวันเดินขาควายอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ไข้ มันไข้อะนะ
จะกระฉีดยังไง
แล้วคนโคราชก็ไม่เหมือนคน ที่บ้านฉัน
เป็นไงนาย
ทุกอย่างไม่ว่าจะอาหารการกินการพูดการจาวัฒนธรรมแตกต่างกันมากๆอ้าว
แตกต่างยังไง บอกมาด้วยนายเติ้ล หนึ่งเลย
รู้เลยอย่างน้อยเนี่ย
อะไร
ที่โคราชเนี่ยไม่มีน้ำตาลขายแน่ๆ
เอ้าเติ้ลหาพูดไปทำไม
ทำไมวะ
จริง
ไอ้นายรู้ได้ยังไง
อ้าวไม่รู้ได้ไงส้มตำมาให้อ่ะมีแต่น้ำปลาล้วนๆเลย
เติ้ล
ไม่กูกินมาหลายที่นะปลาต้มตำปลาร้ากินมาหลายที่
เป็นไงอ่ะ
ก็ไม่เคยเห็นที่ไหน
ทำไม
รู้ว่าที่อื่นเขาใส่ปลาร้าเป็นตัว
เออ
ที่นี่ใส่เป็นหัวมีหัวหนึ่งดวงโผล่มา เบ้าตาแป๋ว
เขาเรียกว่าตัดหัวประจานเนี่ยนายมึงไม่คิดมากโอ้ยมึงมาพูดโคราชเสียเลย
ที่นี่เขากินกันเป็นปกติ
เอ้ยแต่ว่าเราสองคนเนี่ยคณะเราเนี่ย
ทำไม เออ
เป็นไง
มาโคราชบ่อยนะ
บ่อยแล้ว
กูว่าไม่มึงกับกูต้องมีเมียเป็นโคราชเชื่อ
เฮ้ย โอ้ยนายอย่าพูดอย่างนั้นเลยนายอยากมีนามสกุลโคราชเนี่ยดูว่าดูคนโคราชแต่ละทีมาดูลิเกพลุงพลังยกนู่นยกนี่มึงดู
เฮ้ยเฮ้ยอย่าว่าอย่าว่า
ใครอ่ะ
เมียกูเอง
เมียมึงเหรอโอ้โห อีแม่เป้งนี่เมียมึงถือถุงยังชีพมาด้วยเหรอเนี่ย
ไม่รู้ ไม่ใช่
ฮะ
นี่เมียมึงภาษาอะไรอ่ะมึงออกปุ๊บขนเสือกลับเลยอ่ะ
ก็รู้ไงพอกูออกแล้วปวดขี้ปวดเยี่ยวเข้าห้องน้ำกันพึบพับไปหมด
โอ้โห ก็พยายามใส่แมสกันด้วยนะครับปกป้องคุณแม่ได้ที่ใส่แมสเนาะบางคนใส่แมสปิดจมูกถูกแล้วนะแม่
ครับ
บางคนใส่แมสปิดที่คาง
ปิดที่คาง
เหมือนใส่ถุงยางไว้ที่ไข่เปล่าประโยชน์
เอ้ย แล้วแม่ใส่แมสเวลาหัวเราะแม่หัวเราะเบาๆอย่าหัวเราะแรงนะแม่
ขอบคุณครับ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวฟันปลอมมันจะร่วงลงคอเข้า
โอ้ยไอ้นายฟันปลอมไม่ใช่กระดูกหมูเอาซะครับให้กันซะถ่ายเต็มตัวแล้วครับงานศพเขาเอาแค่ครึ่งตัวนะครับผม
ข อบคุณมาก ให้ครับเดี๋ยว เวลาที่เขาล่วงลับเราไปจะได้ไม่ต้องให้อีก
เอายังไม่ตาย แม่เวลาเกี่ยวหัวลอกเกี่ยวหัวลอกเบาๆดึง
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพระนอนก็จะตื่นซะนะ หัวลอกเบาๆกันดึง
แล้วก็ชื่อใครบอกว่าชื่อถามว่า พี่โน่นเล่นวัดอะไรอ่ะบอกชื่อวัดมากูไม่อยากมาเล่นเลย
ทำไมอ่ะ
พระนอน
เอ้าทำไมอ่ะ
พระยังนอนคนดูจะดูกูไหมล่ะ บอกว่าก่อนจะนอนจ่ายตังค์ลิเกก่อนแล้วค่อยนอน
เฮ้ย โอ้ยพระนอนท่านศักดิ์สิทธิ์บางคนขอหวยกันเยอะ
อ๋อ ศักดิ์สิทธิ์นะศักดิ์สิทธิ์นะ
มีคนมาขอหวยเยอะแยะมากมายคนนอนเฝ้าเขาถูกหวย
จริงเหรอ
วันนั้นผมไปไหว้ขอหวยเลยอุตส่าห์ขอให้ถูก3หวยตรงๆ3ตัวตรงๆ
เออ เออ
แม่กูจะบนบอกว่าประทัด108ลูก
เออ
พอกูออกมาเจ้ามือหวยเข้าไปเลย
เออ
สาธุอย่าได้มีใครถูกเลยฉันจะถวายหัวหมู9หัว
อ้าว
ถ้ามึงเป็นพระนอนมึงจะกินหัวหมูหรือว่าหนวกหูประทัดเอ้า
มันก็น่าคิดนะ
โอ้ยยาย
ครับครับ
ขอบคุณครับ
แต่ว่าพูดถึงหวยนะ
ทำไมอ่ะ
ก็มีเรื่องจะเล่าให้ฟังเหมือนกัน
โอ้ขอบคุณ
ห้าป่ะเนี่ย
นี่เหรอเนี่ย
เอาเล่า
ได้ขอบคุณครับ
ก็ก่อนจะมาเล่นงานนี้ไง ก็มาหาหลวงพ่อก่อนเลย
หลวงพ่อเนี่ยเหรอ
ก็มาขอหวยแกแกให้ไป3ตัว
ให้หวย
ให้ลูกหมาไปเลี้ยง
ต้น
เก็บไว้ให้โจโจ้เขาเล่นมึงไม่เอกไม่ต้องเล่นก็ได้นุ๊ก
หมอจะว่าแต่พระนอนเลยคนดูก็นอนอีแม่เองไง โอ้ยนอนเป็นเศรษฐีเงินกู้เลยมึงรู้ไหมรู้ได้ไงว่าเศรษฐีเงินกู้
ทำไมรู้ได้ไง
ทำไมอ่ะ
ดอกเต็มตัวเลยมึงดูสิหลัง
เขาใส่ชุดลายดอก
แล้วนอนมานอนเปล่าหันตีนมาทางเราแล้วนึกยกมือให้บายบาย อัศจรรย์แกน้อยอีแม่เป้งไม่ได้รับไม่ได้นอนหรือไงขอบคุณคุณยายนะรางวัลให้มาขอบคุณนะครับ
อ่ะเรา
สาธุต้นมะขามร่วงใส่น้องดุลสักทีเถอะ
เอา
ไปแช่งเขาทำไมอ่ะ
อุตส่าห์มานั่งดูลิเกนะ
ถ้าเขาเป็นอะไรปานะลิเกต้องมาช่วยทางโคราช
จริงเหรอ
เพราะลิเกในโคราชผัวเขาทุกคนเลย
อันนี้ลิเกโคราชผัวเขาทุกคนเลยเหรอ
จริง
งั้นบอกลิเกเลิกอย่าเพิ่งกลับนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
เดี๋ยวช่วยผัวเข็นรถด้วยติดขัดอยู่นะ
โอ้ยรถติดรถติด
อ้าว
นะวันนี้งานเนี้ยคนเยอะไหม
ครับงานนี้คนเยอะ
คนเยอะเนอะแต่ผมว่างานศพนะคนเยอะกว่านี้อีก
ก็ ใช่ ไง ฝากซื้อกระโลงทองเว้ย
เฮ้ย
จักกับพูดอะไร
โน้ไม่จำเป็นอย่าเล่นมุกนี้เฮียถิ่นเขา
อ๋อเหรอ
ถ้าเล่นอย่างนี้พี่ไม่กล้าขึ้นรถไฟเลยนาย
ทำไม
มีราง
แล้วอะไรเนี่ยคือรถไฟเพราะรถไฟเมียนะ
มีราง
แม่งเล่นมุกนี้นี่กูเข็มขัดสั้นเลยเนี่ย
ทำไมวะ
ยี่คาดไม่ถึง
โอ้ยคาดไม่ถึงดุจะบอกเบาๆไปเลยเดี๋ยวพาตื่นยังวะ
อ้าว
นี่ไอ้ป้อไม่มาดอกแม่
ทำไมอ่ะ
จากน้องเตือนขยือไส้ป้อตายไปแล้วแม่
ยังอยู่
ยังอยู่เหรอ
เขาไปเล่นกับดอกไม้
โอ้ตายตายเลยดอกไม้จันทร์เหรอ
ใช่ให้มาส่งอะไร
ดอกไม้มิ่งเมือง
ดอกไม้มิ่งเมืองขอบคุณมากนะครับ
ใช่ไหม ก็วันนี้ก็ผมก็มาเล่นเป็นครั้งแรกๆนะครับที่มาเล่นแบบนี้ก็อยากบอกแฟนๆชาวโคราชนะครับว่าถ้าผมกับน้องเติ้ลหรือว่าพี่รุ่งฟ้าแสดงผิดหรือว่ายังไงก็จะถือสาว่ากันเพราะว่าแต่ละภาคลิเกเล่นไม่เหมือนกันเนาะ
ฮะ ครับ
ไม่เหมือนกัน
ครับไม่ต้องกลัวหรอกครับหวยเขาจะซื้อผิดกันหลุมเถไปครับผม
ใช่ปะ
อย่าไปคิดมากเอาพนักงานใครก็ได้ครับช่วยปิดไฟหมุนผมเวียนหัวนะผม เวียนหัวครับ
เฮ้ยอันนี้อย่าเล่นอันนี้ป้ายไฟผม
ป้ายไฟมึงเลยนะตายตายมาแล้วมาแล้ว
เอ้า ใครมา
น้องดุลมาแล้ว
ชื่ออะไรนะ
น้องดุล
เขามีแฟนหรือยังเนี่ย
โอ้ยลิเกโคราชผัวเขาทั้งคณะ เราคิดดูเถอะกว่าจะเดินมาให้ลิเกใช้เวลา3 ชั่วโมงเต็มเต็ม
เดี๋ยวก็ถึง
ให้ใครครับ
พยักหน้ามันหนังแขกเลย
ฮะ 3 คนเลยโอ้ยรวบเว้ย เจ๊เหมากี่ดื่มเนี่ย3 คนเลย ขอบคุณมากนะครับโอ้ขอบคุณมากนะครับเฮ้ยนาเหมือนเจ้าอาวาสวัดกูบ้านกูเลย ขอบคุณมากครับ
มาแล้วหนูน่ารักจังเลยอ่ะ
อ่ะพี่รับก่อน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 
ครับ
พี่
โอ
อย่าอ่ะพี่
้ย เรื่องมากแท้
ผมก็ไม่มีอะไรจะให้พี่นอกจากคำตอบ
โอ้ย โอ้ย สูว่าสูดีสูสีกันซ้ำ โอ้ยแม่เป็นก่อนที่เดี๋ยวขาไปเลยค่ะ
เฮ้ย
อะไร
พัดโน เราเอาตังค์คืนเขาเถอะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่ไปซื้อน้ำหอมฉีดคอเลย
ศิลปินครับรับรางวัลด้วยครับจากป๋าฟิล์มนะครับ
ป่า
โอ
โอ้ยขอบคุณค้รับ
ฟิล์มโอ
ฟิล์มขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณป่าฟิล์มนะครับ
ขอบพระคุณ
เดินทางมาไกลจากนอร์เวย์มา
อย่าลืมนะครับ
ขอบคุณครับ ก็โหทำไปเล่นไปปีเสียเนี่ย
อ้าวไม่พูด
เพิ่งเหตุการณ์สดๆร้อนๆลุงผมเนี่ย
เป็นไงหนู
ใส่ปีเสียแม่น้ำหนึ่ง
เป็นไง
ขับรถไปเหยียบไป180
โอ้โห
เจอรถ10 ล้อตัดหน้า
ครับ
รถชนปั้งเชื่อไหมรอด
อุ้ยรอดได้ไงครับเพราะปีเสียช่วย
รถกระจกมาตายข้างนอก
เอ้ามันเกี่ยวอะไรกับปีเสีย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณนะครับเรามาจากป๋าฟิล์มและแม่น้ำหนึ่งนะครับ
ชีวิตของพวกเราเป็นยังไง
คนดูถามว่าน้ำหนึ่งออกฉากไหน
เดี๋ยวยังไม่ออกยังไม่ออก
ยังใช่ไหม
ยังตอนนี้กำลังเขียนคิ้วได้สองข้างแล้ว
เขียนโอ้โหแต่จะไปเขียนที่สีคิ้วหรือเปล่า
นี่ไม่ร้องแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่ลองแล้วครับลิเกเล่นไวคุณอำนาจตอนนี้คุณนายปราณีแล้วก็คุณพระอำนวยหัวคาด
คุณ
เออ
นั่นพ่อฉันนะ
พ่อชื่อคุณพระอำนวยหัวคาด
โอ้
ลูกชายคุณอำนาจหัว
เอ้ย
ไม่ใช่
หัวดีหัวดี
เออหัวดีเรียนสูงได้เป็นอัยการ
เรียนสูง เป็นอัยการแล้ว
อยู่นะศาล
ศาลอาญาปกครองดินแดนสูงเนินแห่งนี้
โอ้สูงเนินด้วย
ครับผมคุณพระ
ข้าชื่อว่าอำนาจเจ้า
เติ้ล เฮ้ยคนเล่าไม่บอกกูชื่ออะไร
ไอเวนนางเหมือนเมายากันยุงเลย
ไม่เล่าไม่บอกชื่ออะไร
เออมึงคิดให้มันไวดีวะ
ไม่ใช่
ผมอำนาจน้าชื่ออะไร
เผือก
ไม่โคตรเข้ากันเลย อำนาจกับเผือก
วันนี้
สั่งพ่อสั่งแม่ตั้งให้
คุณพ่อหรือคุณแม่
ครับ
มีคำสั่งให้เราเนี่ยได้กลับบ้าน
ป๊าป๊ามามาให้บ่อยกลับบ้านได้แล้ว
แต่ว่าไม่อยากกลับเลย
ทำไมอ่ะ
กลัวจะไปเจอผู้หญิงคนนึงอ่ะ
ใคร
ก็น้อยโหน่งไง
น้อยนาน้อย
แล้วผู้หญิงอะไรชื่อน้อยโหน่ง
ลิเกกันไหนรู้จักน้อยโหน่งเลย อุ้ยแม่
น้อยนาน้อยนา
น้อยนาครับ
ไม่อยากเจอน้อยหน่าสิ
โอ้ยไปยังไงก็เจอครับน้อยหนามันแอบท่านแอบชอบท่านมันดักทุกที่เหรอครับ
วันนั้นออกหน้าศาล
เป็นไง
ก็เจอ
อ่ะฮะวันนี้จะไปที่ไหน
หลังศาลไหม
หลังศาลก็เจอครับ
ใช่
ถ้าเกิดทางให้ดีนะ มึงต้องไปทางมุดท่อระบายน้ำ
ทำไมวะ
เพราะไอ้น้อยหนามันจะนอนอืดตรงนั้นหรอก
มึงเห็นคุณอำนาจเป็นเฉินหลงเลยเวนหายอยู่ท่อระบายน้ำงั้น
ข้ามไปได้เลย
ไป
กลับบ้านเถอะครับคุณอำนาจ
งั้นวันนี้เรากลับบ้านไปหาคุณพ่อและคุณแม่ด้วยกัน
ครับ
ตั้งใจ มาเดินทางสู่โลกกว้างอันยาว
ขอเสียงประมือเป็นแรงใจให้กับน้องนุกกฤษฎาสักนิดครับ
ถ้าหัวใจ ไม่เสื่อมสิ้นเสียบดวงจง
เป็นไง
เดินอย่ามัวคา เดินมองดิน ชีวิตต้องสิ้นรักเป็นคงมีสิ้นความ สดใส
ลิเกอัจฉริยะนักศึกษาปริญญาแห่งอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
สุดยอด
เขาความฝันอยากมีบ้านให้แม่อยู่ตอนนี้ความฝันเป็นจริงแล้ว
ครับ
แม่เขาอยู่บ้านพักคนชราบางปู
ขอบคุณนะ
เอา
แฟนๆจากทั่วแคว้นดินแดนใด
อุ้ยน่ารักอ่ะ
มาให้กำลังใจ สุขหรือไทยไยลืมลงเป็นคนไม่ลืมคุณ ที่เคยคุณใจมันคงสุดเปิดเติมเมฆลงใจสูงส่ง ด้วย ศักดิ์ศรี
แม่บอกว่างวดหน้าหวยออกอะไร แม่ครับงวดหน้ามีสี่แน่นอน
อ่า
วันนี้หยุดราชการคุณอำนาจมุ่งหน้ากลับบ้านไปหาคุณพ่อและคุณแม่
แต่แม่ แต่
คือคุณพระอำนวยและคุณหญิงปราณี
เหตุการณ์จะ ติดตามรับชมผลงานการแสดงของศรรักวิเชียรต่อไป
คุณนาย เฮ้ย ทำแล้วก็ไฟใหม่บ้านเลย
เฮ้ยไอ้นุ ลิเกโคราชเขาไม่มีใบมีโกนเหรอวะ
ทำไมวะ
อีนี่ขนพึบพับเลย
มันเป็นชุดเขา
ขนอะไรของมึงต้น
ต้องจงรักอะไรอ๋อไม่ใช่ขนชุด
ชุดเขา
เฉย
แกอย่างนี้แหละเขายิ่งแต่จะให้จิ้นกันอยู่มองแต่ขนพี่น่ะ
ถ้าเกิดพี่มองขนผมแล้วตกใจ
คุณอำนาจค่ะ
น้อยดา
เฮ้ย
เสียดายจังเลย
เสียดายอะไร
แบงค์บัง
แม่ ว่าอีหิวโหยใหญ่
ถึงแบงค์ไม่บังมันก็มองไม่เห็น
ทำไม
เพราะว่าเขาชื่อกระจิตลิศไง
เฮ้ย
รู้ว่าจิ๊ดนิดคุณนะ
น้อยหน่า
คุณอำนาจ
ไม่
อ้าวใครครับ
ไอ้เติ้ล มึงมาต่างที่
ไหนๆ
จีจี้ใจเย็น
ต่างถิ่นมึงอย่าเล่นแบบนี้มันน่าเกลียด
นางต่างโลงไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ถือสาเขาไม่ถือสา
ไม่เอาไม่ใช่ไม่เอาไม่เอา ไม่แต่แม่มึงถอยไป
โอ้ยนี่ก็หิวแท้ๆ
กูขอร้องกูอายเขา
ยายอะไรล่ะ
รับเชิญเล่น
นางมาต่างโลงมาต่างที่ต่างถิ่น
ทะลึ่งแบบนี้ได้ไงมึงเล่นแบบนี้
โอ้
ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา
ยังไม่ได้ งานหน้าเล่นเรื่องนี้กูขอเป็นตัวมึงนะ
ฮะ
ผลักกูด้วย
กูว่ามึงเนี่ยต้องคิดในขวัญใจแน่เลย
ใครคิดอะไร
มึงนี่แหละ
บ้า
แล้วไม่เอาเมียมาด้วยนะวันนี้
ใคร
เอาต้น
มีเมียแล้วเหรอ
เมียไหนอ่ะ
เอ้าก็มึงบอกว่าแม่มึงฝากเพื่อนเอาไว้อะ
ใช่ตอนนี้มาไม่ได้
ทำไม
ทำไมอะ
สายออกซิเจนหลุดต้องไปต่อสายออกซิเจนต่อ
นานคุณอำนาจคะ
ว่าไงน้อยหน่า
ไม่น่ามีอะไรจะบอกคุณว่าเหงื่อออกมา
โอ้ย อีล่องมรสุมเอ้ยชีวิต โอ้ยมึงหิวมันอยากเหมือนหมากเหมือนเข่าหรือไง
ชื่นใจจังเลย
โอ้โห
เหงื่อพระเอกภาคกลางมันหอมอย่างนี้นี่เอง
นี่ตดถ้าตดมึงก็จะสูดตดใช่ไหม
เสือก
นะดูสิ
มีอะไรก็พูดมาเสียเวลาพี่จะกลับบ้านแล้ว
คุณอำนาจ
ว่าไง
ฉันรักคุณชอบคุณอยากให้คุณมาเป็นผัวค่ะ
โอ้ ไม่อายพระนอนเลยเนาะมึงพูด
ได้จ้ะพี่ตกลงกับเธอ
เฮ้ยเขาไม่ได้คุยกับมึง
ฟังไว้ดี
ได้ไหม
พี่ไม่มีวันรักเจ้ากลับไปเถิดอย่ามาขวางพี่
ทำไม แหมอวบๆไม่ชอบชอบเหี่ยวเหี่ยวนี่ไง
เอา เหี่ยวเหี่ยวเดี๋ยวมีเงินเดือนกินเนาะ
ดียังไงเงินเดือน
เอาเดือนละ700 800
พี่ไม่ชอบหรอก
จะรักหรือไม่รัก
ไม่รักกลับไปซะ
เช
คุณน้อยนะ
ฟอุ้ย ต้น
เป็นไรพี่
เดี๋ยว
เดี๋ยว เป็นไรฮะ
ต้นไม่รู้อะไรกันพี่
อะไรอ่ะ
ต้นดูให้หน่อยสิ
ไหน
ดูสิ
มีตัวอะไรกัดพี่เหรอ
ไม่รู้
เดี๋ยวผมกัดมันอีกทีนึงพี่
ต้นดู
โอ้โห
ชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบหญิง
พี่บอกว่าแมงอะไรกัดพี่ ไม่พี่บอกแมงอะไรกัดพี่
ไม่รู้แมงอะไรมันเข้าไปคุยกับจีจี้พี่
ผมรู้ว่าแมงอะไร
แมงอะไร
แมงกะแทก เชื่อผมดิ
ทำไมวะ
ต้นก็
แมงกีดติดปลายจมูกเนี่ย
เชฟปะ
อย่ามาทำแบบนี้นะ
ชอบไหมครับไหมครับผู้ชาย
ไม่ชอบ
โอ้โห
ชอบหญิงตรงไหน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 ลองไปใจบอกเธอนะ
ไม่ชอบ ไปไป
เชฟ
ต้นจากกูดูเอง
แม่ ยังไม่เบื่ออีกเหรอเอา
อยากเห็น
มาสะเดาะเคราะห์ให้
โอ้โห
อย่างที่ 16 อก
เยื่อจมูก
กลับไป
35 เอาหน้าผากน้องรู้
อักเสบ ฮิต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 
ขวานระวังขวานขวาน
คงกระพัน
ซอกซอก
ขวาน
รักน้องจริงอ่ะอย่าทิ้งน้องนะ
ฮิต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 
เชฟปะปะอ่ะน่ารักไหมพี่เชฟกำลังเดินอ๋อเซ็กซี่น่าดูน่าดีน่าดูน่าดีชีกอ
พวก
รอกูแป๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่วัวกระทิง
กะทิ แม่งทำลวกไปทั่วเลยนี่จะขนมันลวกกูทำไงดีวะเนี่ย
ให้ดูแบบเด็ดๆถอด
ครู
เพี้ยแม่
โอ้
ประกาศนะครับรถบิ๊กอัพ
ขอบคุณป่าฟิล์มนะคะขอบคุณพี่น้ำหนึ่งด้วยนะคะ
ยอยักษ์ ต่อเต่า9120ช่วยขยับรถด้วยนะครับ
ประกาศหลายรอบแล้วกูว่าเผารถทิ้งเถอะเฮ้ยชีวิต
ก็รู้ว่าจะออกไปจอดข้างในทำไมวะ
ดู
เผาได้เหรอว่าไง
ขวัญเชฟไปสองทีแล้วไหนๆก็ได้เจอกันนานๆทีไหนเชฟให้ดูหน่อย
ดูมึงให้พระเอกดูอีปิ๊
เชฟหน่อยได้ไหม
อ่ะเธอร้องมา
ล่อนแบบเมื่อกี้เนี่ย
เธอร้องมา
เชฟ
ว้า โอ้ยมันเป็นอะไรเนี่ย
อันนี้แค่สตาร์ทเครื่อง
อะไร
เฮ้ยละฟัวละว่าละเหว
เออ
สิ่งละส่งละสิ่งละหอย
ไอ้เส้นฟ้าฟ้าเลย
ดูได้อย่างเดียวห้ามจับ
ทำไมอ่ะ จะห่วงไว้ให้ใคร
เดี๋ยว มันสู้มือ
ฮะ
ขาดิ
เชฟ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  โอ้โหว้าว
กูเขินแล้วเนี่ย
เฮ้ยมึงก็เอามือก้อยทำไมเนาะ
แล้วนี่
เชฟ ไปแล้วไปแล้วนะเขาดัง
ฮิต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 
อะไรมาสู่ขอ
กลับไป
ขอเพลงเจ้าเท่านั้นละคุณ
ไม่รับหรอก
อะไรมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ
โอ้ย
โอ้ย
เอาแล้ว
มึงดูหนังจีนมากหรือเปล่าเนี่ย
นี่เป็นไง
ปากสั่นปากสั่นปากสั่นเฮีย มึงเคยเห็นนี่ไหมอึ่งอ่างเวลามันหาคู่
จ้างก็หมายเจ็บ คุณอำนาจคุณจะรักหรือไม่รัก
ขออีกเพลงได้ไหม
ทำไม
พี่ชอบ
ติดใจเหรอ
เนี่ย
ไม่ใช่
โอ้ย
คืนนี้เขาเลิกตี 2นี่มึงจะรีบได้ไปไหน
โอ้
บอกเลยสู้ได้ถึงสว่างนู่สู้ไหวหรือเปล่า
ไม่ไหว
จะรักหรือไม่รัก
ไม่รัก
มันจะเป็นมันจะตายมันจะร้ายมันจะดีก็ต้องลองดูสิมันจะเป็นไหมไป
เอา
สู้มันเนี่ย เอาทิ้งออกแล้ว
มันจะเป็นมันจะตายมันจะร้ายมันจะดีก็ต้องลองดูสิมันจะเป็นได้
โอ้โห
ไม่ยอมเป็นผัว
จะเล่นแบบนี้
ลูกไม่ยอมเป็นผัวแกช่วยด้วย
เฮ้ย
ไป
ช่วย
โอ้โห
คุณอำนาจไม่ยอมมอบความรัก น้อยนาจึงรวบหัวรวบหางปกป้องอำนาจทันทีครับ เอาแล้ว
โอ้ยโอ้ย โอ้ยมึงก็ไม่ดูเลยเนาะ
ไอ้คุณหา
โอ้ยโอ้ย ทีนี่ทีนี่
โอ้โหไม่ยอม
ทีนี่
ไม่ยอมโอ้
มึงเซ็ต
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เติ้ลแท้
แวว
เฮ้ย
เอาแล้ว
ไอ้เติ้ล
ต้นจะรอฉากนี้มานานแล้ว
ไอ้เติ้ล
เอาแล้วเอาแล้วเอาตายแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ไอ้ต้น
ไอ้ตั้นกูขอโทษ
รุน
โอ้โห ไม่ว่า
รุนแรงเหลือเกิน ทำไมซาดิสขนาดนี้
ไอ้ต้นขามึงถึงพื้นไหมล่ะ
ไม่ถึงวัวคอครับอยู่
พ่อแม่มึงจะโกรธกูไหมเนี่ย
ถ้าเกิดกูมีเมียแล้วกูตายกูไม่มีดีกว่า
ถอยไป
ไอ้ขึ้นมา คุณนาคหนี
คุณอำนาจครับทนไม่ไหวครับ
เฮ้ย
ในการของน้อยนาจึงวิ่งหนีน้อยนาครับเพราะความรักวิ่งขับไล่ปั้มคุณอำนาจ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ย คุณนาคคุณนะครับ
อ้าวเย้
เป็นเรื่องอะไรกันเนี่ย
คุณนาคไปไหนเปล่าครับ
ตายของใครมาอยู่บนหัวกูเนี่ย
มาแล้วมาแล้วไอ้เติ้ลมาแล้ว
ไอ้ต้น ไอ้ต้นกระตังมึงเนี่ย
ท่านไม่เป็นผู้เป็นคนแล้วนะ
ไม่ได้
พี่แน่
มันเรื่องอะไรกัน
ฉันไม่ยอมนะเพศคุณอำนาจสิไล่ปั้มฉันมา
คุณน้อยหนาคุณพูดอะไรออกมา
เอามา
นี่น่ะเหรอ ที่เขาเรียกว่าเสือเหลืองโคราช
อะไรนะ
เสือเหลืองมึงโคราชมึงเนี่ยเหรอ
เสือลายเหลืองพ่อ
เสือลาย
เนี่ยเหรอ
คุณนึกว่าตำรวจทหารที่ไหนได้เบาหวานไขมัน
ไอ้
อย่าชี้อย่าชี้
ทำไม
อย่าชี้
คะแน
อย่าชี้อย่าชี้
น จังไรนะมึงเนี่ยยิบหายคุณนะ ทำอย่างนี้หมายความว่าอย่างไรคุณไล่ตามน้องสาวผมมา
ที่หาแม่งบอดซัก
สิ่งที่น้อยหนาพูดไม่เป็นความจริงเพื่อฉันเป็นพยานได้
ใช่
ฉันไม่ใช่คนปลุกปั้ม
ถูก
แต่สิ่งที่ผมเห็นอยู่กับตาคุณกำลังทำร้ายร่างกายน้องสาวผมไม่น่าคุณต้องการจะข่มขืนน้องสาวผม
ไม่จริง คุณเข้าใจผิดแล้ว
เรื่องนี้คุณต้องรับผิดชอบ
ผมรับผิดชอบได้ไงผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ถ้าคุณไม่รับผิดชอบผมจะนำความเรื่องนี้ ไปฟ้อง ไปยึด
ไปเลย มึงฟ้องเลย
เออมึงฟ้องเลย
มึงฟ้องประยุทธ์
เออ
กูจะไปฟ้องเศรษฐา
เฮ้ย
มึงไปอ่ะมึงไม่ต้องจับมือกู ไปคนเดียวดิ
โอ้พูดเหมือนไม่คุกเนาะ
ถ้าท่านไม่รับผิดชอบเรื่องนี้ เสื้อวันนี้
อย่าแต่งงานอย่าแต่งงานอย่าแต่งงาน
โอ้ชื่อเสียงของท่านจะเสียหายท่านจะไปยังไง
คุณอำนาจครับ
เอาไงดี
ตอนนี้ชื่อเสียงของเรากำลังมีชื่อเสียงถ้าเกิดมาฟ้องร้องนักข่าวแล้วก็เราเดือดร้อนแน่
ใช่
ผมว่าเป็นไปได้
เอาไอ้เว้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูจะฟังเขาเนี่ย
ไอ้เติ้ล
เอาความคิดเห็นไงพูดไปพูดไป
ถึงไหนเนี่ย
ถึงไอ้เวรเอ้ย
บอกจะลืมทำเวรนะเว้ย
เออ
คุณครับเราต้องยอมก่อนนะครับเพราะว่าออกสื่อโทรศัพท์บ้านเราเสียหายครอบครัวเราใหญ่โตยอมไปก่อนเถอะครับลบชื่อ
เขาเรียกว่าแก้ผ้าเอาหน้ารอดไปก่อน
ใช่ครับแก้หน้าเอาผ้ารอดครับ
แต่ว่า ไม่ใช่
คุณ
ฉันพูดถูกแล้ว
แต่ถ้าเกิดสำหรับอีนี่ท่านแก้ผ้าผมเอาหน้าละเลงเองครับ
ว่ายังไง
รับไปเถอะครับ
เอางั้นนะ
ครับ
ใช่ไงคุณน่ะ
ฮะขอบคุณ
อ๋อขอบคุณรางวัลนะครับจากป๋าฟิล์มแล้วก็คุณแม่น้ำหนึ่ง
ตอน ขอบคุณสำหรับป่าฟิล์มนะครับ
คนสวยใจดีเศรษฐีใจบุญนะครับ
ตอนอยู่หลังโรงก็ไม่แจกกันพอออกมาเล่นลิเกก็แจกซะงั้นนะลิเกกำลังเล่นกันอยู่
ขอบคุณครับขอบคุณป๋าฟิล์มครับ
ให้ก็ดีแล้ว
ว่ายังไงนะ
ก็ได้ ครั้งนี้ผมจะรับผิดชอบ ยอมรับน้อยหน่า มาเป็นครอบครัวของผมก็ได้
แค่นั้นก็จบ
ขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องแต่งงานให้เปลืองเงินเปลืองทองผมรวยอยู่แล้วอยู่กินกันแบบผัวเมียขาดเหลืออะไรมาหาผมกำนันแนบ
เดี๋ยว กำนัน รักน้องสาวไหมเนี่ย
รัก
ทำไมมึงไม่ห่วงน้องมึงเลยวะฮะ
ก็รู้อยู่มันหิว มันรอฉากนี้มานานแล้ว
เอาได้ ฉันยอมรับน้อยหน่ามาอยู่ในครอบครัวของฉัน แต่ว่า
อยู่กับมันยังมีความสุขแต่ถ้าขาดเหลืออะไรมาหากำนัน
เอ้าแล้วถ้าเกิดว่าคุณอำนาจขาดหมอนน่ะ
มาเอากับกำนัน
แล้วถ้าขาดผ้าห่มอ่ะ
มาเอากับกำนัน
แล้วถ้าขาดเมียล่ะ
เอากับกำนันเลย
ไอเวนตกตั้งหน่อยเลยดู
หน้านะ
ไม่เกรงใจเลยเขาแต่งหน้าตั้งแต่6 โมงเย็น
โอ้หัวหมอนเนาะ
โชคดีนะนะ
รีบเข้าไปเลย
ข่าวเรื่องมา
กล้องแต่งหน้าพี่ไม่มีกิ๊บ
รีบเข้าไปเลย
หัวหมอน
ไปแบบสภาพหน้ายับยับฮะ
ถีบมันยังไงหงายท้องขนาดนี้เนี่ย
น้อยหนาฟังไว้ให้ดี ข้าจะรับเจ้า มาอยู่ในครอบครัวของข้า แต่ฟังไว้ให้ดี
ทำไมคะ
จะได้อยู่ ก็ได้แค่ตัวนะ หัวใจเจ้าไม่มีวันได้จากข้าหรอก
ทำเป็นเล่นตัวเป็นคุณอำนาจคนอย่างกูอีน้อยนะอยากได้อะไรมันก็ต้องได้อย่าว่าแต่หัวใจเลย หัวอย่างอื่นกูก็จะเอา